รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้ครูฟีนะครับก็จะพาพวกเราเนี่ยไปทบทวนกันในส่วนของเรื่องที่เราจะทำการสอบในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหานะครับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของแนวข้อสอบกันก่อนนะครับ ในรายวิชาสังคมเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ ข้อสอบอยู่สองตอนนะครับ ซึ่งสองตอนเนี่ยตอนที่หนึ่งก็จะมีนะครับเลือกคำตอบนะครับ ตอนที่สองนะครับก็จะเป็นการเขียนและวาดภาพนั่นเอง นักเรียนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะแค่นักเรียนเนี่ย พลิกไปดูแบบทดสอบนะครับ ที่นักเรียนเคยทำมา นักเรียนก็จะสามารถทำข้อสอบวิชาสังคมได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเรื่องที่คุณครูจะออกสอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ในส่วนของเรื่องที่คุณครูจะออกสอบในเทอมนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนะครับห้าเรื่องด้วยกันนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโรงเรียนของเรานะครับ แล้วก็สินค้าและบริการรายได้และรายจ่าย อันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เวลาและการลำดับเหตุการณ์สมัยก่อนและสมัยเรานะครับ ต่อมานะครับ ชาติไทยนะครับ อันที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมที่ดีของมุสลิมนะครับนะก็คืออันนี้เนี่ยครูก็ ก็เอาวิชาวิถีนะครับมา เสริมด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็อยู่ในแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าต่างๆเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีหน้าไหนบ้างที่เราจะต้องพลิกกลับไปดูนะครับ ในส่วนของ แบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ทำตามนี้นะครับก็จะ สามารถทำข้อสอบได้เลยนะครับเรามาดูนะครับหน้าไหนบ้างในส่วนของ เรื่องโรงเรียนของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของ หน้าที่ แปดสิบหก กับ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถพลิกกลับไปอ่านดูได้นะครับ ข้อที่สองนะครับก็เป็นในส่วนของ สินค้าและบริการนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้า เก้าสิบเก้า นะครับ อ่าต่อมานะครับในส่วนของรายได้และรายจ่ายก็จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของ เวลาและการลำดับเหตุการณ์นะครับก็จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ สมัยก่อนและสมัยเรานะครับ ก็นักเรียนก็สามารถไปดูในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมานะครับ หน้าสุดท้ายนะครับ เรื่องชาติไทยนะครับ นักเรียนก็ไปดูในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่า เหล่านี้นะครับก็มันจะเป็น แบบฝึกหัดที่เราเนี่ยได้ทำไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่ทำข้อ อ่า หน้าไหนนะครับ นักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปทำได้เพื่อเพิ่ม เพิ่มความเข้าใจของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนที่ห้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นในตอน ตอนที่สองนะครับนะ ตอนที่สองนั่นเองนะครับ คุณครูนะครับก็จะให้พวกเราเนี่ย เตรียมกระดาษ เอ สี่ นะครับนะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับนะ อ่า เพื่อที่เราเนี่ยจะวาดภาพกันนะครับ ในคาบที่เราทำการสอบนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะต้องคิดเกี่ยวกับ เราจะวาดภาพอะไรในวันนั้นนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมอย่างเช่น วันสำคัญต่างๆนะครับ เกี่ยวที่มุสลิมนะครับนะ คุณครูขออนุญาต ไม่บอกนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปหาเอาเองนะครับนะ วัฒนธรรมที่ดีของมุสลิมเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ ลองวาดดูนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ในส่วนของ แนวข้อสอบนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราจะสอบ แล้วก็แบบฝึกหัดเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูเราก็จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยโชคดีในการสอบในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองพวกเรานะครับ จากโรคภัยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ